แอ่วเหนือกันเจ้า วันนี้พามาไหว้พระที่วัดพระธาตุปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประวัติพระธาตุปางหมู พระธาตุปางหมูสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2010 เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง และเป็นวัดประจำชุมชน ได้รับพระราชทานวิสุงคามที่มาเมื่อปี 2500 เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะนมัสการด้านในกันนะครับ เข้ามาด้านนี้พบกับอนุสาวรีย์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระธาตุปางหมูมองจากทางขึ้นไปจะเห็นเป็นพระธาตุที่รูปทรงโดดเด่นสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ต่างจากพระธาตุเจดีย์ทั่วๆ ไป
ถ่ายรูปให้หน่อย
พระมหาวิหารพระสิทธัตถะพระพุทธเจ้า เข้าไปกราบกันนะครับ ซึ่งเป็นวิหารที่ทำด้วยไม้ ไม้ทั้งหลัง สวยงาม สวยงาม เป็นโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวไม่เหมือนใครครับ บริเวณนี้ มีพระธาตุ มีพระธาตุอยู่บริเวณนี้ พระธาตุปางหมู ขอเชิญทุกท่านขอกราบสักการะขอพรอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ